วันนี้เจ๊ปานตั้งใจจะมาทดสอบการทอดไข่ดาว การเจียวไข่ดาวในกระทะสามรูปแบบนี้นะคะ สามยี่ห้อนี้ อันแรกเลยเจ๊ปานจะใช้กระทะอันนี้ค่ะ เป็นกระทะเคลือบอลูมิเนียมนะคะ เขาก็จะใช้ได้ทั้งกระทะไฟฟ้า เอ้ย เตาไฟฟ้าและก็เตาแก๊สนะคะ เขาก็จะมี texture เป็นผิวแบบเนี้ย ทำให้ เอ่อ การทอดเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะติดกระทะหรือไม่ติดยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระทะเคลือบเซรามิกนะคะ เนื้อผิวก็จะลื่นแบบนี้ อันนี้ได้ทั้งเตาไฟฟ้าและก็เตาแก๊สเช่นกันนะคะ อันนี้ก็เขามีฝาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเจียวไข่หรือทอดไข่จะเป็นยังไงบ้างโดยที่ไม่ใช้น้ำมันนั่นเอง และอันนี้นะคะก็เป็นกระทะเคลือบ เอ่อ อันนี้เคลือบเซรามิกเช่นกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยแต่ก่อนเขาเป็นเคลือบหินอ่อน นี่รุ่นใหม่เขาจะทำเป็นเคลือบเซรามิกนะคะ ออกแบบก็ใช้ได้ทั้งเตาไฟฟ้าแล้วก็เตาแก๊สนะคะ เขาก็มีฝาเช่นกันนะคะ ชุดนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราจะทอดไข่ดาวโดยไม่ใช้น้ำมันด้วยกระทะสามรูปแบบนี้เนี่ย เอ่อ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ